สวัสดีจ้ามาแล้วนะ
ครับ
นึ่งข้าวเหนียวเป็นสีฟ้าตอนแรกอยากได้สีม่วงดูดูสวยอยู่เด้นะ อ๋อ สีฟ้า
แล้วก็ลมโบะ
<laughs> รูดโบสนอ คราวหน้าเดี๋ยวทำสีม่วงเพื่อนๆนาฮัทฮัททำคือกันแหละแต่ก็นิ่มแต่นิ่มความนิ่มมาใช้ได้เลยแหละ ลองชิมดู สุดยอด
นิ่ม นิ่มจนเละ
กินกับน้ำพริกปลาทูแล้วก็ทอดปลาทูแล้วก็ อันนี้อะไรเนื้อไก่ทอด ผักไม่ต้องเอ่ยเยอะแยะเหมือนเดิม นี่อันนี้วันนี้มีพริกอันนี้เด้อเด้อ พริกหยวก
หยวก
ชะอม เอ่ออะไรนะ
ติดมือดีได้วะ
ผักผักชี เอาหน้ามาผมไหม ผักชีแตงกวาแล้วก็ ถั่วถั่วฟักยาว ใช่ไหมเมื่อกันแล้วใช่ไหมมีแค่นี้เนาะ
อืมหมดแล้ว
แล้วก็ชมพู่น้อย มามาเรามากินกันเลยจ้า
ไหนอะไรมันมันมา
มามาเพื่อนๆเรามากินกันเลยจ้าโอ้โหตีดมืออย่างคักเลยมันนุ่มก็จริงอยู่แต่แม่งตีดมือคักวะ ลูกลาวระบัดทีนี่ อืม มันปั้นไม่ได้น่ะ
อืมมันเละเกิน
อืมมันเละเกิน อืม อุ้ย อืม ปลาทูเพื่อนๆ
นี่แหละ ที่เด็ดของปลาทู หัวปลา
ทอดอย่างกรอบ ร่อนเลยเด้อเพื่อน ติ๊กคักวะ พริกหยวก อืม
ทำไมมันเละอย่างงี้วะ
อืมมันนิ่มไง อยากกินแบบนิ่มๆไง
พริกหยวกจวกจวกจวก
<laughs> กระซัง <laughs> มันตีดมืออย่างคักเลยลูกเรา เสยหัวกันบ่ อืม มันกินพักไม่แซ่บ สุดยอด ทุกอย่างคือดีอ่ะ มาต่อเพื่อนๆข้าวเหนียวมันเหนียวโพด
อืม
ร้อนๆเลยนะนี่ กินเหมือนแบบว่า
มันบังตัวเองอะตัวเองจกมาแบ่งเขาหน่อยได้ไหม จกใส่ฝามาก็ได้ เออพอ กินหมดนี่ก็หลับเลยทีเดียว
กลัวมันเยอะใส่ขาวะ นั่งพิษมองตลอดเลยเราก็ได้ อื้อหือ อื้อหือ
มาเพื่อนมากินข้าวกันครับเพื่อนๆมื้อกลางวัน ของวันนี้
ว่าจะโชว์นึ่งข้าวเหนียวแบบว่าสีม่วงอำล้ำจักหน่อย เป็นสีฟ้าเสย ยังร้อนๆอยู่
อืม
อาจจะติดมือไปหน่อย แต่ก็อร่อย
โอ้โห หัวปลากระเด็น
กลัวยศว่ะ
เต็มเลย ติดนิ้วดีจริงๆ หมดข้าวเหนียวติดนิ้วดีจริง
มันอาจจะแช่น้ำร้อน
แช่น้ำมาไม่หรอ
แช่น้ำแช่น้ำนานไปหน่อย
แต่อร่อย
แต่นุ่มใช้ได้เลยนะเพื่อนๆ ดูควัน พริกหยวกยังแซ่บ
ซื้อมาหน่อยเถอะพี่หยก
ขอโทษขออภัยด้วยข้าวเหนียวติดมือ <laughs> ลืมเสยหัว เพคือกัน พริกหยวก
ติดมือขนาด แต่ก็อร่อยอ่ะ ฝีมือ ฝีมือเมีย
เดี๋ยวไปเอาช่องกันเด้อเพื่อนๆไม่ไหวมันติดมือโพดเว้ย ถ้ากูไปก็ ไอ้น่า
มันอร่อยขาดตอนของเรา
ชมพู่น้อยคอยรัก อืม เปรี้ยวอำลำ น่าขออนุญาตกินแบบนี้เด้อ มันเละโพดน่ะ
เละจริง
เคยนึ่งแต่แบบว่า ไม่แช่น้ำร้อนน่ะอันนี้ลองทำดูตามเขา ไม่ไหว น่าขอกินแบบนี้เด้อเพื่อนๆอาจจะแบบว่า พิษประเพณีอีสานมาเนาะ อืม อืม หัวหัว แซ่บแถววะ
อืม
อืม อืม
อืม
น้ำแซ่บ
อร่อยอร่อยอร่อย
สุดยอด
อืม
คลิปหน้าเดี๋ยวนาจะทำ สีม่วง โอ้ยกูใช้ช้อนอย่างคือวะ พี่ประเพณีอีสานไหมเนี่ย ขอโทษขออภัยแล้วกัน <laughs> ทำไม่ ทำไม่เป็นเว้ย เคยทำแต่แบบ ธรรมดา ไม่ใช่หนูแช่หนูไม่รู้ว่าหนู
อร่อย
แต่อร่อยอร่อยทุกอย่าง กินแกนในแล้วมัน จะเผ็ดหน่อย อืมกินน้ำพริกหยอกมัน
อร่อย
พริกหยอกเบอร์
หมดแล้ว ก็ตื้มมาหน่อยแหละ อืมแจ๋ว
กินเต้าหัวเถอะเนาะ
มันแซ่บเลย
กินเต้าหัวปลาทูเว้ย
กินหัวจรดหาง
ไม่ใช่วิ่งวิน ได้ได้ร้อยเก้าสิบ ยางรั่วร้อยยี่เบาๆโดนไปเบาๆ ชมพู่
อืม
สุดยอด แมงวันเยอะ
ทำไมลูกมันน้อยแท้แอมชมพู่
จิตติดเนาะ ฟินแบบเหงื่อแตกน่ะ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ กินใต้ในห้องไหน ฝนก็ที่ตก
อืม อร่อยไหม จะกรอบไหม
แบบ
เกิดอ่อนหล่น
แซ่บแต่วะ ปลาทูก็จะหนีอยู่เรื่อยเลยโอ้ ยังไม่ตายบ่
อืม นอนพักสักแป๊บเลย
น้ำพริกปลาทู กับข้าวเหนียว ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
จำเดะจำเดะเลยเพื่อนๆ
ทำเองอ่ะแซ่บเบิร์ดอะ
อืม
ถูกใจเนาะรสชาติแบบไหนเราทำกินเองรส เว้นจากไม่มีเวลาจริงๆ <laughs> แม่นบอก
สั่งปูไปอยากกินก็ไม่อยากกิน สงสัยต้องมาหาซื้อเอง
อยากกินปู ไปโคราชก็ไม่มีเวลาฝนมันตกเว้ย ถ้าฝนไม่ตกคืออยู่
อืม
ถ้าฝนไม่ตกมันก็จะไปหาได้นะ อันนี้อยากลองข้าวเหนียว เลยนึกเมนูว่าจะกินก้าอะไรอ่ะ อุ้ย <laughs> รุดเลย อืม
อิ่มข้าวเหนียวแล้วจะกินผักเล่นแล้วทีนี้
อืม อืม มันนิ่มถ้าจนแบบว่า ปั้นไม่ได้
เละตุ้มเป๊ะอะ
ติดมืออย่างเดียวเลย
ถ้ามีน้ำนึกว่าข้าวเหนียวเปียก
ตอนแรกนึกว่าข้าวเหนียวเปียก เริ่มนิ่งเลยเด้
อืม
อืมแมงวัน
โอ้ผัก คือพันกันจริงแท้ อือหือ
อืม แซ่บขนาด ทำข้าวเหนียวอย่างดีว่ะ
เขาว่าตัวเองแช่นานไป เพราะว่าที่ตัวเองไปล้างไอ้นั่นน่ะน้ำมันก็ร้อนอยู่แล้วไง ข้าวเหนียวมันก็แตกแล้วใช่ไหม
อืม อืม ที่จริงอ่ะ มันต้องแช่น้ำร้อน เนี่ยเราเอาลงน้ำร้อนเลยไง
ใช้ต้มน้ำร้อนให้เดือดแล้วค่อยมาแช่
อืม
นี่ตัวเองเอาไปคนอย่างข้าวข้าวต้ม
อืมอืมแม่นอยู่
มีเท่าไหร่ก็หมดอ่ะ
สุดยอด
ยอดมันสูงมันอ้วนบักเลยดูยอดอืม
อ้วกเหมือนคนกินนี่แหละ <laughs>
อ่า
อืม อิ่ม นิ่งจริง
หนามทิ่ม ไม่ไหวแล้วเริ่มนั่นแหละ
ตอนแรกอร่อยมากเลย
อืม
ตอนนี้อิ่มแล้วไง มันก็จะอึ้งลึงแบบ
เนี่ย
อืมเสียงหลาน วัยกำลังแบบ ดื้อเลย
หนังหน้ามันเขี้ยว
ข้างหน้ามันแค่วขันแคว นาคงไม่ไหวแล้ว
อืมเหมือนกันอิ่ม
หรือว่ากินตอนเย็นต่อ ลงคอ ก่อนอื่นก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยจ้า ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นานะเด้อ ถ้าใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ถ้าใครกดแชร์ก็ยิ่งรวยเข้าไปใหญ่นะจ้า นาขอลาเพียงเท่านี้แล้วจ้า บ๊ายบาย